งามมารับแดดอกนี้มาเพื่อนไหลไปขอสเต็กสเต็กว้าวคูณเท่าไหร่คูณสิบโอ้ไปดีเพื่อนรักมาอีกหนึ่ง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
เสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายแววดังฟังแล้วใจหายหัวใจน้องนี้แทบขาด <laughs> โอเคเพื่อนกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยวันนี้นะเกมของดินเนอร์ดีไลท์ของเรานะหาเลิศมาจัดกันดีกว่านะครับผมมาวันนี้จะไปที่สี่ร้อยนะจ๊ะใส่เบ็ดสิบไปไอเสียงรถด่วนไปเลยเพื่อนรักเอาไปแล้วดินเนอร์เข้าฟรีไปก่อนเลยสามทีโอ้โห สี่คนอ่ะสี่คนอ่ะสี่คนไอ้มาสี่คนอ่ะอ่ะอ่ะ เฮ้ยตัดมาตอนนี้สวยงามมารับแท้เบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์คูณนะมาก่อนโอ้มาตอนนี้ โอเคสวยงามอยู่ครับ อย่าว่าวดิ ให้พี่ไปก่อนแก้วว้า จิ้มน้ำจิ้มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มอะจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มเบยน้องแฮมเบอร์เกอร์ขอหน่อยคูณมาเป็นเก้าโป้งปังกระมังซักผ้ามาเท่าไหร่ครับหนึ่งสี่สี่ โอ้ยเบอร์เกอร์ดอกนี้มา ขอ scatter ว้าวว้าว <laughs> big ไปก่อนสองสองศูนย์โอเคมาดี ขอขออีกเบอร์เกอร์มาอีกหนึ่งดอก big ไปอีกหนึ่งดอกโป้งมาเดี๋ยวคูณสิบสามมาสองหกศูนย์โอเคอาอยู่ดีอะปะละเมเมเมซอลาเมเมจานลายแดงอ่ะ Y A A A Y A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  ดอกจิก คูณเท่าไหร่ครับสิบห้าสิบสองหมุนขอหน่อยดังๆขอเต็มรูมหน่อยเต็มรูมเต็มคาราเบลแบบว่ารักเธออาแซนด์วิชมาคูณไปสองโอเคสวยงามอร่อยแท้อยู่โป้งใหม่เท่าไหร่ครับสองห้าห้า ดีอยู่เพื่อน สุดท้ายแล้วเด้ สุดท้ายนะเออเด้งไม่ให้ เท่าไหร่จ้าพี่น้องพันหนึ่งโอเคขอใส่เบ็ดห้าสิบเลยแล้วกันไม่พูดปั๊บทำเองแซนด์วิชพูดปั๊บเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ สลามกาเบอร์เกอร์สวยงามตอนนี้มาสองที่หน้าของคุณน้อยคุณไปไหนหมดคุณไปไหนหมดเพื่อนมาคูณสอง เฮ้ยอีกหน่อยโอเคอายุนี้คูณเก้าดอกนี้ไปสี่พันห้า เฮ้ย ไม่ธรรมดาเออคือไม่ธรรมดาไปเป็นร้อยครับ ไม่ธรรมดาเลยนะพี่ชายขอหน่อยครับโอ้โหว้าวหมดเลย bet ร้อยไอ้บ้า ขออีกนิดและชีวิตจะสดใสอีกนิดอีกหน่อยอย่าว่าวดิโอ้โหเป็นร้อยขึ้นมาแล้วหยาบคายที่สุดเบอร์เกอร์สามตัว โอ้โหอะไรของมึงวะ ไปไป bet ร้อยกูนะเว้ยโอเคตอนนี้มาสามร้อยหัวใจเต้นแรงมากเลยน้องสีเบอร์เกอร์หนึ่งตัวเออเบอร์เกอร์คุณมาเจ็ดแล้วเบอร์เกอร์อยู่ไหนว้าวว้าวโอ้ไม่เท่าไหร่จะเพื่อนสามพันสองโอเคขออีกนิดขอถึงหมื่นหน่อยถึงหมื่นได้ไหม นะนะคนดีของพี่ เดี๋ยวขอเพิ่ม bet แม่งเลยครับ ไม่มาใช่ไหมขอ bet สองร้อย ไม่ให้กูใช่ไหมไม่ให้จะไป จะเสียอะไรแค่ไหนไงก็ยอม bet สองร้อยนะที่หนึ่งในชีวิตกู กูที่ไหน ที่หนึ่งในดวงใจคุณ ทุกหยดฟาดโซดาเบอร์เกอร์มาแล้วหลายไม่หลายสวยงามมารามแท้ดอกนี้มาเพื่อนหลายปีกดสเต็กสเต็กว้าวคูณเท่าไหร่คูณสิบโอ้ไปดีเพื่อนรักมาอีกหมื่นหนึ่ง กูพอแล้วแบบปะเกอ โอเคเพื่อนครับวันนี้รายมาที่เท่าไหร่มาหมื่นเจ็ดนะหมื่นเจ็ดห้าร้อยประมาณนี้นะเพื่อนนะชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับไปเจอกันใหม่เนาะบ๊ายบาย jingle bell jingle bell jingle bell ล่ะ